สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ค่ายอนุชน KBC ค่ายนี้มีหัวข้อว่า Choose Life แล้วก็ยินดีที่ต้อนรับอนุชนพ่อแม่พี่น้องทุกคนเข้ามาในค่ายในครั้งนี้ และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนที่เข้ามาขอบคุณครับ
งอเลยอะไรฮะ
โอ้ปลาดัว
ปลาโด นายไปอะไร
บัดเดบัดเด
นั่นเลย
ชีอ๋อ
งาขี้ซี อเมริกา
เดี๋ยวเลย
เน่เน่กิกาเสลากิกาบา
ก
นักได้ ตกลงเนี่ยเนี่ยนครใจ
แฮมไง
ที่เหนือ ที่เหนือ
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวตัว
อ่าผักกาดจอเลยสุดยอดว่าสมัครเลย
เย
ยมีละขุนล่ะโยละตลอด ละเป็นแหนกโลกก็ว่าแมวซ่อนแล้ว แฮ แฮได้ก็ ตชีแบลด แล้วแต่แฮขนาดจุดประสงค์ว่าแต่มี ซอก็ตะกอดก็มาสกอที่ก็มาแล้วก็กะเนี่ยก็มาลาซ่อน ดอจุดประสงค์ก็กันซอ ก็ประชิดเด สัญญาณเปิดบัคสัญญา
เดิม
สัญญาสัญญากลือถ้าอาราดอ เดกเซซู อลตมูเริ่มก็มากสัญญาดาขชิญาเนาะ
เมื่อฉันและเธอได้พบเจอกันเราจะจับมือกันยิ้มให้กัน เรื่อยไป พระองค์สอนเราให้ดูแลกันเพราะเราคือของขวัญของกันและกัน เมื่อเธอพลาดไปฉันจะอภัยให้เธอ ให้เหมือนพระองค์อภัยให้ฉัน เมื่อฉันพลาดไปเธอโปรดอภัยเช่นกัน เพราะฉัน และเธอเป็นพี่น้องกัน เมื่อฉันและเธอได้พบเจอกันเราจะจับมือกันยิ้มให้กัน เรื่อยไป พระองค์สอนเราให้ดูแลกันเพราะเราคือของขวัญของกันและกัน เมื่อเธอพลาดไปฉันจะอภัยให้เธอ ให้เหมือนพระองค์อภัยให้ฉัน เมื่อฉันพลาดไปเธอโปรดอภัยฉันกัน เพราะฉันและเธอเป็นพี่น้องกัน หากวันใดที่เราต้องไกลห่างฉันจะอธิษฐานให้พระเยซูคอยดูแลเธอเสมอ เมื่อฉันและเธอได้พบเจอกันเราจะจับมือกันยิ้มให้กันเรื่อยไป พระองค์สอนเราให้ดูแลกันเพราะเราคือของขวัญของกันและกัน เมื่อเราผูกพันกันด้วยรักพระองค์